สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ NT สมุทรสาครนะครับ กับ Vlog ครั้งแรกของเรานะครับแปลกใจใช่ไหมล่ะวันนี้เราจะไปไหนกันวันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ได้ข่าวมาว่าเขามีงานปลาทูและของดีจังหวัดสมุทรสงคราม ยังไงวันนี้ทาง NT สมุทรสาครนะครับ เราจะพาไปช็อปไปชิมไปเที่ยว ไปดูกันว่าของดีของสมุทรสงครามเนี่ยมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลย ตามมาครับ เลย ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันแล้วนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสมุทรสงครามกันไปงานปลาทูนะครับ เมื่อไปจังหวัดสมุทรสงครามแล้วอ่ะเราก็ต้องมีเกมกันนิดนึง
เกมอะไรฮะ
เรามาดูดีกว่าว่าของดีจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อ๋อได้ได้ได้
พูดมาสารคนละหนึ่งอย่างเลยจ้า อ่ะ
ส้มโอ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนส้มโอมันแบบ
เดี๋ยวนะ
คำขวัญที่จำได้แล้วส้มโอมันคืออะไร
ก็ส้มโอเอ้าเวลาไปเนี่ยจะเข้าแม่กลองอ่ะเคยเห็นร้านค้าตรงเนี้ยมันมีส้มโอขาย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 ก็จะจังหวัดค่ะอ๋อ
เดี๋ยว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 มันเป็นจังหวัดจ้า
โอ้ยคือจังหวัด
ส้มโอค่ะลูกสาวสวยนี่มันของนครปฐมเนาะ นี้ก็มีการสับสนกันเล็กน้อยของเรื่องส้มโอนะครับว่ามันเป็นของจังหวัดสงขลาจริงๆแล้วส้มโอเนี่ยมันเป็นของจังหวัด นครปฐมเนาะความรู้ใหม่เนาะ
คือมีเราไม่รู้อยู่คนเดียวใช่อ๋อโอเค
ใช่ แต่ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยขึ้นชื่อ
เราจะพูดลงเลย
ของเขาก็น่าจะเป็นลิ้นจี่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าลิ้นจี่
ลิ้นจี่ลิ้นจี่
ลิ้นจี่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 แหมส่งมาขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้โหและอีกอย่างหนึ่งอยากรู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาครับมันมีอะไรบ้าง
อัมพวาค่ะ
อัมพวาเคยเดินบ่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เจอใครหรือเปล่า
ใช่เนาะ
ไอ้ย่าเดี๋ยวมีแฟนแน่เลยพูดอย่างเงี้ยแล้วคุณล่ะครับสถานที่ท่องเที่ยวของเขาคืออะไรบ้าง
อืม ตลาดตลาดน้ำดอนหวาย
นอนไหว
ดอนหวายอยู่
เดี๋ยวก่อนเอาอีกแล้วเป็นอะไรกับจังหวัดนครปฐมหรือเปล่า
เอาจริงอ่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
โอ้ยแรงมากนะบางทีแบบแรงมากนะเรามีอะไรซัมติงกับคนจังหวัดนครปฐมหรือเปล่า
ไม่ของเขา ไม่มีค่ะ
โอเค
ไม่มีค่ะ
งั้นขอแก้ตัวอีกหนึ่งครั้งสถานที่ไหว้พระก็ได้อะรู้จักสักวัดนึงไหม
ไม่กองเหรอ
หลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออะไรบ้านอะไร โอเคหลวงพ่อบ้านแหลมครับผมตอบให้น้องผมเลยแล้วกันเนาะ
ขอบคุณฮะขอบคุณคำตอบ
โอเค ยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปที่จังหวัดสมุทรสงครามกันดีกว่าว่ามันมีของดีของเด็ดอะไรเดี๋ยวไปแนะนำให้น้องเขารู้จักกันดีกว่าว่านอกจากปลาทูแล้วลิ้นจี่แล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลย เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแล้วอยู่กับงานเทศกาลปลาทูและของดีเมืองแม่กลองนะครับครั้งที่ 24 กับตอนที่มีชื่อว่าจานนี้มีรักนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเวลา 16 นาฬิกานะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เนยนะคะ
เอิร์ธค่ะ
วันนี้เรารับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับงานปลาทู
เทศกาลปลาทูและของดีเมืองแม่กลอง
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะ พาไปชิมนะคะ แต่ละร้านค้าว่าวันนี้เนี่ยมีร้านอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหม
สวัสดีค่ะ อันนี้ขายยังไงคะพี่
ก็จะเป็นกล่อง50 บาทครับผม
อันนี้กล่องละ50ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกล่อง50 บาทครับ อันนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นเกี๊ยวซ่าปลาทูฮะอันนี้ก็จะเป็นปลาทูทอดธรรมดานี่จะเป็นส้มตำปลาทูเทมปุระ
เท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้ก็50ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซาโมซ่าปลาทู
ซาโมซ่าปลาทูอันนี้น่ากินอ่ะซาโม
ใช่ครับ
อยากกินเอาอันนี้ไหม
ซ่าปลาทู
ถ้าเกิดตอนนี้เราต้องทำให้ใหม่ครับร้อนๆทอด
อ๋ออันนี้โชว์ไว้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่คือโชว์ครับตัวโชว์ครับ
งั้นลองชิมอันนี้ได้ไหมเอาอันนี้ก่อน
เอาวันนี้ค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวทอดให้สักครู่
ระวังชนเด็กๆ อันนี้คือ กินไหม ลองชิมไหม
อันนี้คือเมนูอะไรอะคะ
ข้าวเหนียวหน้าปลาทูเอ้ยเธออันนี้ สวัสดีค่ะรบกวนนิดนึงค่ะ อันนี้อะไรอะคะ
เป็นแซนด์วิชปลาทูนะคะใช่ค่ะจะเป็นข้าวเหนียวหน้าปลาทูจ้ะแต่เอามาห่อสาหร่าย ถ้าเป็นปกติโบราณจะเป็นแบบนี้ แต่นี้เรามาเป็นปลาทูฟิวชั่นก็เลยมาทำแบบนี้ค่ะ ขายกล่องละ30 บาทเองจ้านี่นะ
ลอง อันนี้ให้ชิมใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอชิมเลยแล้วกัน เออชิมเออชิม เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะแบบ
อร่อย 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 อันนี้อะไรคะ
น้ำยาปลาทูหอยหลอดยอดชะครามค่ะ ที่ออกรายการทีวีปัญญาตลาดแตกเนี่ย
ขออนุญาตชิมนะคะ
นี่ก็น้ำยาป่าปลาทูใช้น้ำยากะทิปลาทูนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาป่าปลาทูจ้านี่คือน้ำยาปลาทูหอยหลอดยอดชะครามค่ะ
ของน่ากินเยอะมาก
อันนี้เป็นผักไทย
ลูกชิ้นก็ม
ระวังชนีค่ะแต่กล้องของเราก็คือจะเดินชนแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เรารอแวะกินอันนี้ไหม มาเอ้ยมาบาร์บีคิวปลาทูไม่เคยเห็นบาร์บีคิวปลาทูบาร์บีคิวปลาทู
ลองไหม เอากี่ไม้เลย
2 ไม้ 50เอา2 ไม้ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ตังค์ยังไม่มาจ้า
หนึ่งสองสาม
อืม
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก
เหมือนว่าปลาทูอ่ะพี่เอาไปทอดก่อนหรือเปล่าคะปลาทู
ใช่ค่ะทอดสด
น่าจะเป็นกรอบๆ
อร่อยมาก ซอสอร่อยมากเลยอะเอาเผ็ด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 สำหรับคนที่ชอบเผ็ดเผ็ดนะ
เดี๋ยวให้พี่เขาฝากร้านได้นะ
เดี๋ยวขอกินอีกคำนึงนะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ขออนุญาตถ่าย
อันนี้ขายยังไงอะคะ เท่าไหร่นะคะ
30ค่ะ
10 บาทเอาไป ใส่อะไรดีคะใส่เครื่องได้กี่อย่างอะคะสองอย่าง
เป็นไอติมจากอะไรอะคะเป็นกะทิอ๋อ
ไอติมกะทิค่ะ
พี่นายเอาอะไร
เอาหนูใส่อะไรอะ
ข้าวโพดอันหนึ่งค่ะ
เอามาถ้วยหนึ่ง
ใส่ข้าวโพด
ข้าวโพดกับอะไร อันนี้ก็ได้ ข้าวโพดกับมันค่ะ
มันค่ะ ถ้วยละเท่าไหร่คะ อันนี้ต้องแลกคูปองก่อนนะคะก่อนที่จะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่โซนที่จะเป็นอะไรนะ
หน้าศาลหลักเมืองค่ะเดินเข้ามาก็จะเจอบูธที่เป็น
ตรงหน้าศาลหลักเมือง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้แลกคูปองก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาซื้ออาหารในนี้นะคะ
ก็จะมีโซนให้นั่งกินด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า เราจะมาชิม ซื้อของกลับบ้านกัน
ส่วนใหญ่โซนนี้ค่ะมันก็จะเป็นปลาทูที่
ใช่ค่ะ
อาหารที่มีวัตถุดิบจากปลาทู
ใช่ใช่ตอนนี้
ทางนั้น
ถ้าคนที่จะมาซื้ออาหารเกี่ยวกับปลาทูก็แนะนำที่บูธนี้ส่วนด้านนอกนี่มันก็จะเป็นแบบว่าของขายทั่วไป
ตรงนี้ค่ะเป็นโซนแรกคูปองค่ะ ตรงนี้ก็จะมีวุ้นเป็ด ของที่ระลึก
เป็นของที่ระลึก
ของแม่กลอง
อันนี้ก็คือของที่ระลึกฟาร์มปลาทู
ปูโรตีชาชักก็มาค่ะ
อุ้ยมันสาด้วยข้าวโพดสีม่วง อุ้ยคุกกี้สิงคโปร์
แล้วก็จะเดินมาเรื่อยๆนะคะคนก็ค่อนข้างจะพลุกพล่านอยู่
ขอไปฝั่งนู้นหน่อยได้ไหม
โซนข้างในค่ะ ก็จะเป็นของกินทั่วๆไปค่ะอันนี้เราไม่ต้องแลกคูปองก็จะเป็นเงินสดได้ ก็ feel อารมณ์แบบว่างานกาชาดงานทั่วๆไปค่ะ มีหลายอย่างมากทั้งของกินของหวานของคาว เสื้อผ้าแฟชั่นรองเท้ากระโปรงกระเป๋ามีหมดทุกอย่าง คนค่อนข้างจะเยอะ
อุ้ยน้ำส้ม20 บาทกินน้ำส้มแต่แก้วหนึ่ง
เอาไหมคะ
มี
เอาแก้วหนึ่ง
ล้างดัง TikTok เอาแก้วหนึ่งค่ะ
ฝากร้านได้นะคะพี่ขออนุญาต
ครับ
ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ฝากร้านน้ำส้มแรปเปอร์ด้วยนะครับ เรามีน้ำส้มปั่นน้ำสตรอเบอรี่ปั่นครับ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะพี่
อะไรนะครับ ส่วนมากเราจะออกตามงานครับผมตอนนี้มีอยู่ที่เกษตรกำแพงแสน
อืม
ครับผมแล้วก็มีที่นี่แล้วพอหมดนั้นก็จะมีที่บางใหญ่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อค่ะ ไก่ย่างบางตา
น้ำต้มอร่อยมาก
อันนี้ก็เป็นไมโลมีแก้วให้ด้วย
อุ้ยเคบับ
น่ารัก
แมลงทอดไหมเธออยากกินแมลงทอดไม่ใช่หรอ
อยากกินเอาปะล่ะไม่กินไหม
เอาปะ มากินไหม
แวะค่ะ
ซื้อค่ะ
เอาอันนี้
ร้านเจคิดแมลงทอดนะคะร้านเจคิดแมลงทอด แต่กินเป็นอย่างเดียวคือกินเป็นแต่ดักแด้
กินหลายๆอย่างแรกๆป้าก็ไม่เป็นหรอก
มาเที่ยวบ่อยไหมคะคุณป้าขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ก็มาทุกครั้งแหละลูก
มาบ่อยใช่ไหมคะ
ค่ะมาบ่อยค่ะ
อันนี้ครั้งที่ 24แล้ว
ครับผม
อันนี้เพิ่งมาหรือมานานแล้วเพิ่งมาใช่ไหมคะ
เพิ่งมาลูกเพิ่งมา เนี่ยซื้อเจ้าแรกเลยอันนี้50ลูก
แสดงว่าเจ้านี้อร่อยใช่ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว
ไม่คนขายหรอ มันไม่ได้แถมให้มันรู้ไป
หนึ่งช้อน
อันนี้อีก30ลูก
ค่ะตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ภายในงานค่ะ
ใช่ค่ะ
คนค่อนข้างจะเยอะมาก
เยอะมากตอนนี้เรา
เรามาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยดีกว่า
วราพรเคปเย็นนะคะแล้วก็มีทัดไข่ด้วย
พี่นายกินไหมคะอะไร20 บาท
เอา3 ชิ้นค่ะ ค่ะ กินเลยตรงนี้แหละกินเลยตรงนี้แหละ ร้อนอร่อยมากคุณลองดู
เราก็ได้กันมาพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ แล้วก็งานใหญ่จริง ๆนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวงานปลาทูนะคะ กับของดีเมืองแม่กลองนะคะ ครั้งที่ 24 ตอนจานนี้มีรักนะคะ งานมีตั้งแต่วันนี้วันที่ 9 จนถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้นะคะ อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวงานกันเยอะ ๆ นะคะ